พ่อก็จะไปตลาดไปอะไรเงี้ยก็จะไปบอกโอ๊ยข้าวลูกสาวไม่รอดหรอกรอบเนี้ยอะไรเงี้ยไงก็แย่รอบเนี้ยอะไรเงี้ยขาดทุนแน่แล้วร้อนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยไงเพราะว่าตายแน่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะเราลองสั่งมาเลย
อ๋อ อืม แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ใช่
อืม
จากที่แบบว่าจะเจ๊งแล้วนะรอบเนี้ยจะไม่ได้อะไรแล้วใช่
ใช่ไหม ถอดใจแล้วใช่ไหมทีแรกอะ
ถอดใจเลยเพราะว่าใครขับผ่านไปไม่รอดนาเนี้ยไม่รอด
ใช่พี่เพราะตอนแรกพ่อบอกไม่รอดแน่
โอ้โหรอบนี้ทำไมข้าวต้นใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลยอะเสมอกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนพี่ก็
อืม
จะกลับมาจะเห็นจะว้าวมากเลยอะ
พี่รัตน์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเช็คข้าวอยู่ครับ
ไอกอเนี่ยที่ถ่ายรูปส่งน้องแอดมินผมนะ
ใช่
อ๋อที่ว่าที่สวยนะ
ใช
งั้น่พาผมไปชมแปลงข้าวหน่อย
ป่ะเข้าไป
อ่ะเชิญเลยพี่ พี่รัตน์ครับแปลงข้าวของพี่รัตน์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ไร่อะพี่
14 ไร่ค่ะ
14 ไร่ปลูกพันธุ์อะไรอะพี่รัตน์
กข79
มันเป็นพวกหอมมะลิไหมไม่ใช่ใช่ไหม
มันเป็นข้าวแข็งค่ะ
ข้าวแข็ง
ใช่
ตอนนี้ที่มันร้อนๆน่ะพี่รัตน์มีวิธีการดูแลข้าวพี่รัตน์ยังไง
ก็ตอนแรกก็มีปัญหาเรื่องข้าวย่อย
อืม
เรื่องข้าวย่อยข้าวไม่โตแล้วพี่อะไปเปิดเฟซเห็น
ครับ อ่า
เอฟอส
เห็นเอฟอส
พี่ก็เลยอยากลองตอนนั้นที่อยากลองเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ่าฮะ
ก็ลองเสี่ยงดูแต่พอใช้ไปพอฉีดได้ประมาณ 2-3 วันโอเคมากเลยอะมันเริ่มเขียวขึ้นเริ่มแตกกอเริ่มแบบมีสีสันให้เราชื่นใจขึ้นมาหน่อยแล้วว่ายังไงเราก็ไม่เสียทุนแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ก็คือทีแรกอะกะว่ามันตายแน่ใช่ไหมเพราะข้าวมันเริ่มย่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าตายแน่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราลองสั่งมาเลย
แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ใช่แล้วก็กอใหญ่แข็งแรงแตกกอได้แบบดีมากเลยดูดิกอใหญ่มาก
อืม
แล้วก็แข็งแรงเมล็ดไม่มีลีบ ไม่มีปัญหาเมล็ดลีบไม่มีปัญหาเชื้อราจากโดยปกติอ่ะพี่จะเสียค่าเชื้อราใบไหม้ใบด่างประมาณ
อืม ครับ
3-4 พันต่อรอบที่พี่ฉีดและฉีดประมาณ3 รอบถึงจะคุมอยู่แต่รอบนี้พี่ไม่ต้องเสียเลย
อืม อ๋อคือ แต่ก่อนก็ต้องฉีดคุมพวกไอ้ปัญหาพวกนี้ไปใช่ไหมแต่พอสั่งใช้พวกเอฟอร์แกมมาทูไปปุ๊บก็ไม่ต้องใช้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วพี่รัฐมีวิธีการดูแลอย่างเงี้ย ข้าวมันเริ่มออกรวงแล้วเนี่ยมีต้องใส่อะไรตัวอะไรเพิ่มเลยไหม
พี่จะใส่แค่ เอฟอส กับ C4
กับซีโฟ
ใช่ มันจะมี3ตัวแกมมา2
อ่าฮะ
A4 C4 ที่พี่ใช้แกมมา2พี่จะใช้ระยะแรกระยะข้าวเริ่มต้นกับระยะแตกกอ
อืม
2ระยะส่วนพอเริ่มตั้งท้องเริ่มออกเมล็ดพี่จะใช้ C4 เพราะว่าจะได้เพิ่มปุ๋ยเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลให้กับข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเรามีน้ำหนักดี
อ๋ อ จากที่พี่ฉีดไปแล้วเห็นแบบเนี้ยรู้สึกประทับใจไหม
มาก
ประทับใจมากเลยใช่ไหม
ใช่เพราะเหมือนพี่ลดต้นทุนไปเยอะ
เออแล้วเกิดจากแต่ก่อนไงพี่ใช้ปุ๋ยแบบไงปุ๋ยหว่านอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช้ปุ๋ยตามตลาดทั่วไปแล้วคราวนี้พอเราใช้ไปอ่ะอาจจะแบบมันกินปุ๋ยได้ระยะสั้น
อืม
พอสมมุติว่าฉีดไปได้สักอาทิตย์ข้าวเริ่มเหลือง
อืม
เริ่มแบบหิวปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่ใช้แกมมาทูกับซีโฟกับเอฟอสเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ข้าวจะเขียวนานเขียวทน
อืม
แล้วก็จะไม่มีปัญหาเชื้อราใบไหม้เพราะว่าเหมือนมันดูดซึมสารอาหารไว้ที่ใบเต็มที่ถึงเวลาเราฉีดเสร็จเนี่ยฝนตกอะไรเงี้ยเหมือนมันดูดซึมไปแล้วมันก็จะยังได้กินปุ๋ยอยู่แล้วก็จะลดปุ๋ยทางดินได้เยอะมากจากปกติพี่ใช้ปุ๋ย7ลูกพอพี่มาใช้นี่พี่ก็เหลือปุ๋ย4ลูกถึง5ลูก
อ๋อ อืม อืม
ธรรมดารอบที่ผ่านๆมาพี่ใช้ปุ๋ยทีผสมทีอ่ะ7-8ตัวเพื่อจะได้แบบเพิ่มอันนี้แต่อันเนี้ยเขาแนะนำแอดมินแนะนำพี่ว่าให้ใช้แค่2ตัวเนี้ยจริงๆให้พี่เปิดใจลองใช้เพราะกว่าพี่ที่จะตกลงซื้ออะคุยกับเขาอยู่นานเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะไม่กล้าจะเสี่ยง
ใช่ไหม
ใช่เราไม่เคยใช้เลย
เนื่องจากเราไม่เคยใช้เนอะแล้วแบบอยู่ๆมาอ่ะเหมือนว่าข้าวเราก็จะย่อยอยู่แล้วอ่ะก็ลองดู
ใช่ จากที่แบบว่าจะเจ๊งแล้วนะรอบเนี้ยจะไม่ได้อะไรแล้วใช่
ใช่ไหม ถอดใจแล้วใช่ไหมทีแรกอะ
ถอดใจเลยเพราะว่าใครขับผ่านไปไม่รอดนาเนี้ยไม่รอดอะไรเงี้ย
ใช่พี่เพราะปีนี้มันแล้งจริงเนาะแล้วที่ปลูกข้าวมันต้องใช้น้ำใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
แรงมากค่ะ ใช
จากเมื่อก่อนอ่ะที่ไม่มีคนรู้จักพี่รัฐเลยอ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงพี่
ก็ยังไม่รู้จักเหมือนเดิม
ยังไม่รู้จักเหมือนเดิมเฮ้ยแต่เดี๋ยวข้าวเขียวแล้วอย่างเงี้ยผมว่าไม่แน่อาจจะมีคนเข้ามาขอดูก็ได้เมื่อกี้ผมเห็นมีจะบินโดรนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่รัฐพาผมไปดูเขาบินโดรนหน่อยไป
ใช่ ใช่ เราไปดูกัน
พี่รัฐครับ อันนี้พี่รัฐกำลังจะใช้โดรนฉีดปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันผสมยังไงพี่ใช้ยังไง
พี่จะใช้ A-Force ประมาณ 50 ซีซีเพราะว่าเราใช้โดรนปริมาณน้ำมันจะน้อยลงหน่อยไม่เหมือนคนมันจะดีกว่าคนเดินเพราะว่าลดปริมาณปุ๋ยได้แล้วก็จะใช้ C4 เพราะว่าช่วงนี้ข้าวกำลังออกเมล็ดเพื่อจะไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำหนักให้กับข้าวค่ะ
อ่ะแล้วแต่ก่อนอ่ะพี่แต่ก่อนพี่ใช้แรงเดินฉีดเงี้ยเหรอ
ช่วงข้าวอายุน้อยๆอ่ะพี่จะใช้เดินฉีดเพราะว่าข้าวอ่ะลำต้นมันจะเตี้ยแต่ตอนนี้เหมือนตั้งแต่พี่ใช้แกมมาทูหรือว่า
อือฮึ
A-Force
ครับ
ต้นข้าวจะสูงแล้วการเดินอ่ะมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าข้าวมันแน่นพี่ก็เลยจะใช้โดรน
อ๋อเออแล้วถ้าเกิดใช้โดรนเนี่ยมันประหยัดกว่าใช่ไหม
บินค่ะ ใช่ค่ะประหยัดปุ๋ยกว่าเพราะว่าเราใช้ปริมาณน้ำที่น้อยแต่เราผสมเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วก็โดรนเนี่ยเราจะไม่บินเร็วเราจะบินช้าๆเพื่อจะได้ให้ยาได้ทั่วถึงได้ทั่วนา
อ๋อมันจะได้แบบฟุ้งจากข้างบนลงมาข้างล่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันคือมันจะดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า
ที่มันแบบได้ขนาดเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าปีเนี้ยมันจะได้ผลผลิตมากกว่าปีก่อนๆไหม
ถ้าเกิดว่าข้าวเม็ดหนาขนาดนี้ขึ้นเรียงลำดับเนี้ยไร่หนึ่งอะเกินเกวียนเราเป็นเกษตรกรเห็นข้าวดีเราก็หายเหนื่อยไง
ใช่ใช่ก็อย่างที่พี่บอกว่าที่มันข้าวมันอะไรนะมัน มันย่อยแล้วใช่ไหมเออ
มันย่อยใช่เกิดสมมุติว่าพี่ไม่รู้จัก เอฟอส นะพี่ไม่ได้ใช้ เอฟอส
อืม
พี่ก็คงขาดทุนรอบเนี้ย
ใช่ไหม
เพราะจากดูจากประเมินจากข้าวแรกๆแล้วที่มันย่อยมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาดาดำอ่ะมันจะมีข้าวมาให้เราซ่อมรอบเนี้ย
อืม อืม
มันย่อยตั้งแต่ที่เราเอาข้าวไปเพาะแล้วคือธรรมดามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อย่อยหายไปตรงไหนเราจะเอาก้าไปปักดำไปซ่อมใช่ปะแต่รอบเนี้ยพี่ไม่ได้ซ่อมเลย
อืม แล้ว คนแถวนี้เขารู้สึกไงเพราะว่ามันแล้งด้วยเนาะ
ตอนแรกพี่เป็นมือใหม่เนาะพี่เพิ่งทำได้
อืม
3-4 ปีพ่อก็ไม่ยอมรับพ่อจะทำได้เหรออะไรเงี้ยเพราะพี่เคยทำงานแต่ในห้องแอร์สบายๆของพี่อ่ะ
อ๋ออ่า
บอกจะทำได้เหรอไม่ลองไม่รู้เพราะเมื่อก่อนให้เขาเช่าพี่เห็นคนเช่าทำแล้วแบบรู้สึกไม่ปลื้มกับนาเราเลยแล้วทำไมพี่จะทำไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่เป็นวัยรุ่นโซเชียล
อืม อืม
พี่ก็จะประมาณ search หาว่าอันไหนดีอะไรดีแล้วแบบ
อ่า
เราก็กล้าที่จะลองวะก็เลยลองเอา
อันนี้คือตอนแรกพ่อบอกไม่รอดแน่
ว้าวมาก พ่อนี่แหละเป็นคนที่แบบไปรับข่าวสารเพราะว่าเช้ามาพี่จะต้องไปทำงานข้างนอกพ่อก็จะไปตลาดไปอะไรเงี้ยก็จะไปบอกโอ๊ยข้าวลูกสาวไม่รอดหรอกรอบเนี้ยอะไรเงี้ยไงก็แย่รอบเนี้ยอะไรเงี้ยขาดทุนแน่แล้วร้อนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยไงพอมาเงี้ยพ่อบอกยอมรับในฝีมืออะไรเงี้ยไง
อ๋อ อืม คือขนาดพ่อนี่เป็นแบบว่าทำมาก่อนเราอีกใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อก่อน
ยังยอมรับเลยเนาะ
พ่อจะต้องทำอย่างงู้นสิอย่างนี้สิอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยพ่อบอกว่าเราก็ไม่เคยได้ยินพ่อชมเนาะพ่อบอกยอมรับเลยว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าทำได้เอาจนรอดจนได้อะไรอย่างเงี้ยไงต้องขอบคุณเอฟอร์นี่แหละที่ทำให้พี่รอดมาได้
แอคตอนนี้เราก็แอคเลย
โอ้ยแอคเลยพี่อ่ะ
ไปไหนแอคเลยฉันโอ้ยข้าวฉันสวย
ใช่เชิดเลยเชิดเลย
ยิ่งอยู่ใกล้ถนนด้วยใช่ไหมแอคเลย
ใช่ โชว์ได้ไง เอาง่ายๆมันก็มีคนสมน้ำหน้าพี่อยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่าพี่เป็นืมือใหม่แล้วพี่ไม่ยอมฟังเขาไม่ยอมฟังตามเขาไม่ยอมใช้ปุ๋ยตามเขามันจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ของพี่อะระยะเวลาในการให้ปุ๋ยให้ยาพี่จะเป๊ะพี่จะนับของพี่ตลอดเลยพอถึงเวลาพี่ให้บางคนสมัยก่อนเขาก็จะดูข้าวเหลืองค่อยให้
อ ม อ๋อ อืม อืม
คนอื่นๆเขาบอกข้าวเหลืองข้าวขาดปุ๋ยแล้วค่อยให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่ใช้ A-Force Gamma 2 อะไรเงี้ยพอถึงเวลาเท่าที่พี่คุยกับแอดมินเท่าที่พี่ศึกษามาเงี้ยพี่ก็จะให้ตามนั้นเลยถึงจะยังไม่เขียวยังไม่เหลืองยังไม่อะไรเงี้ยพี่ก็จะให้
อืม คือ แล้วอย่างเงี้ยพี่อย่างเม็ดข้าวอย่างเงี้ยครับมันมีโรคไหมอย่างเงี้ย
อันเนี้ยนะมันจะไม่มีโรคมันจะไม่เป็นใบมันจะไม่เป็นเมล็ดลีบแล้วก็ด่างจากพี่เคยเจอมามันจะเป็นเมล็ดลีบด่างแล้วก็ไม่มีน้ำหนัก
อืม อ๋อคือก่อนใช้พวก A-Force Gamma 2 C4 อะไรเงี้ยคือมันจะเจอปัญหาเลยว่า
ใช่ ใช่
ข้าวเมล็ดลีบ
ใช่เนี่ยมองไปอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลลีบๆก็คือเป็นเม็ดแกบไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
ถูกไหม แต่นี่ที่มองเห็นนี่คือ
เขียว
เขียวเท่ามันเสมอกันหมดเลยเนาะปกติที่ผมเคยเห็นอะมันจะมีข้าวล้มข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แต่เนี้ยไม่มีล้มอันนี้ขนาดใช้โดรนบินนะข้าวยังไม่ล้มเลยนะ
เพราะว่าต้นมันแข็งแรงไง
อืม
ธรรมดาที่พี่ผ่านมาเนี่ยพี่เคยทำอ่ะคือเวลาบินโดรนปุ๊บโดรนมันกลับตัวมันจะอยู่กับที่แล้วด้วยใบพัดมันใหญ่เนาะมันก็จะล้มแต่อันเนี้ยของพี่อะล้มเหมือนกันแต่มันเด้งขึ้นเพราะว่าลำต้นมันแข็งแรง
อา อืม อืม อ๋อ หายเหนื่อยหายเหนื่อยไหม
มากหายเหนื่อยหายเหนื่อย
อันนี้เราแอคได้แล้วฉันโหคือในหมู่นี้ฉันก็มือหนึ่งเหมือนกันแล้วตอนเนี้ย
บางทีเขาบอกว่าใช้ปุ๋ยเดิมๆใช้ปุ๋ยซ้ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่กินปุ๋ยเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราแบบใช้ปุ๋ยที่ไม่เลือกแบบใช้ตามท้องตลาดทั่วไปพี่ไม่ได้ระบุว่ายี่ห้ออะไรนะ
อ่า
แต่แบบเหมือนอันเนี้ยมันเหมือนเอฟอร์อะมันเร่งการดูดซึมถึงฝนจะตกเราเพิ่งฉีดไปได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่มันก็กินปุ๋ยไปแล้วเพราะมันดูดซึมเข้าไปแล้ว
ใช่ ใช่พี่
เออโอ้ยตอนใหม่ๆพ่อบอกไม่อยากไปตลาดเลย อายเขา
อายเขา
มีแต่คนพูดว่าไม่ได้ไม่รอดอย่างเงี้ยอายเขาแล้วพ่อเป็นอะไรที่รับแรงกดดันรอบข้างมากแล้วพ่อจะมาเครียดแทนลูกไงกลัวลูกลงทุนเยอะกลัวลูกขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้าวมันลงทุนเยอะใช่
เนอะ อืม อืม
แล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงรอบเนี้ย ลดปุ๋ยลดค่ายาเชื้อราค่ายาแบคทีเรียไปรอบนึงอะเยอะมาก คือลดต้นทุนไปเยอะแล้วช่วงเนี้ยข้าวราคาแพงยังไงก็ได้เยอะ
อืม แล้วพี่รัฐพออย่างเงี้ยพี่รัฐประทับใจกับ เอฟอร์ไหม
มาก
อืม
รอบต่อไปพี่ก็ว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันลดต้นทุนแล้วพี่อะไม่ค่อยว้าวเท่าไรเพราะพี่อยู่กับมันทุกวันพี่เดินชมมันทุกวันแต่แฟนพี่อะกลับจากราชการมาแบบนานๆเขามาเขาเห็นแบบโอ้โฮรอบนี้ทำไมข้าวต้นใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลยอะเสมอกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนพี่ก็
อืม อืม
จะกลับมาจะเห็นจะว้าวมากเลยอะ
แล้วพ่อเห็นอย่างนี้แล้วแบบรู้สึกดีไหมครับ
ดีครับดี
อืมซึ่งเห็นแต่ข้าวมันแน่นจริงเนาะแน่นแบบแน่นมาก
แต่ที่มืออาชีพจริง ๆ ที่เขาทำกัน เรื่อยๆมาก็ยังยอมรับว่า
ครับ
ยอมแพ้ลูกสาวเลยทำมา
อืม
ก็ไม่มีใครนึกว่า อันนี้เกิดมาก็ตั้งแต่เล็กไปนะไม่เคยทำอะไรไปเรียนด้วย
อืม
ต้องกลับมาไม่กี่ปีนะยอมรับเลยลูกสาวบอกใจถึงเนาะลงทุนจริงเยอะเยอะไม่มีใครกล้าลงทุนขนาดนี้
อันนี้
แต่ละครั้งนะเนาะ
แถวหมู่นี้แล้วก็แอคนั่นแหละมาดูฉันสิ